ค่ะก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ย จะเป็น reaction ของ IZNA นะคะ คือเพลงชื่อว่า SIGN คือ ตอนแรกอะเราก็คือเราอะลง reaction เพลงเดบิวต์ไปแล้วใช่ไหม แล้วก็เหมือนกับว่าแบบ เอ๊ะ จะยังไงดีอะไรยังไง เออ ตอนนี้ก็คือแบบเหมือนเขา comeback แล้ว แล้วเราก็ อัลกอริทึมเนี่ยก็อีกเช่นเคยนะคะ อัลกอริทึม again ก็คือว่า run เพลงนี้มาให้ ซึ่งตอนแรกอะไม่รู้ว่าเป็นเพลงใคร แต่รู้สึกว่า เอ้ย ดีว่ะ อะไรอย่างนี้ เออ แล้วก็รู้รู้สึกว่าฟังแล้วชอบตั้งแต่ครั้งแรกเลย แล้วก็วันนี้เนี่ยก็เลยได้รู้ว่ามันคือเพลงของน้องๆ IZNA นะคะ ที่เป็นแบบเพลงใหม่ล่าสุดเลย เออ ก็เลยวันนี้จะมาทำ reaction M V แล้วก็ comeback stage กันนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ M V ก่อนนะ มา เริ่ม คือเราอะชอบเพลงนี้มาก แล้วก็อยากให้เขาทำเพลงทรงประมาณเนี้ยต่อไปอีก คือเรารู้สึกว่า นี่แหละ คือทางของเธออะเออ มันแบบมันลงตัวทุกอย่าง comeback เนี่ย Spring break earthquake
날 흔들어 너
볼 수 없는 숙제 같아 너 คือท่อคือชอบชอบบอกว่าคือชอบท่อนที่มันแบบก่อนจะเข้าฮุกอะ ท่อนนี้แหละ ท่อนนี้เลย เลิศ
Do you wanna take it? Gotta keep, gotta keep the pace. Oh, you better stop wasting time. Can you just give me a sign? Ooh, 정말 향한 green light. Ooh, 거짓말하지 않아도 알잖아. I'm yours and you will be mine.
คือชอบชอบมากจริงๆ
마치 번개 눈이 마주칠 때
ท่อนแรปท่อนแรปดีมากท่อนแรปดีมาก
Running on my mind like all day. 너 쉬기 전에 서둘러줄래? 정말 모르겠어 뭘 말야. 더 망설이지 마. 중력처럼 당기잖아. Do you wanna take it? Gotta keep, gotta keep the pace. Oh, you better stop wasting time. Can you just give me a sign? Ooh, 정말 향한 green light. Ooh, 거짓말하지 않아도 알잖아. I'm yours and you will be mine.
คือไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเต้นได้ คือดู challenge อยู่อย่างนั้น ฟังเพลงอยู่อย่างนั้นจริงๆ
위해 기다리고 있는 highlight.
보여줄래 한 번에 알 수 있게
Baby, oh babe, don't wanna
Ask you twice.
Just give me a sign. 오직 널 향한 green light. 거짓말하지 않아도 알잖아. I'm yours and you will be mine. Just give me a sign. 오직 널 향한 green light. 거짓말하지 않아도 알잖아. I'm yours and you will be mine.
ดีดีมาก คือเอาจริงปะคือเพลงเนี่ยมันมีครบทุกอย่าง แบบมี intro ใช่ไหม มี intro มี pre-hook มี hook มี bridge มี outro คือแบบ คือเราว่าองค์ประกอบเพลงมันลงตัวมาก แล้วก็คือมันดีไปหมดอะคอนเซปต์ choreograph หรือว่าแบบเขาเรียกอะไร ภาพที่ภาพที่ใช้นำเสนออะคือดีดีมาก ตอนเนี้ยคือแบบคือเพลงมี potential มากในการที่จะแบบคือแบบสักทีได้ไหม แต่คือไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงต่อเหมือนกัน แต่คือสำหรับเราคือมันดีมากจริงๆแบบ แล้วเราว่าคือแบบอยากให้เขาจับ way นี้ต่ออย่างที่บอกไป คือเรารู้สึกว่า ตั้งแต่ต้นปีมาใช่ไหมคือ comeback หรือว่าเพลงใหม่ๆของเกิร์ลกรุ๊ปอะคือเยอะมากแต่ว่าคือเพลงเนี่ยเราให้จริงๆแบบต้องติดอะไรสักอย่างอะคือแบบให้หน่อยคือชอบมาก แบบมันโดนเส้นนี่สุดๆ อ่ามาเดี๋ยวมาดู comeback stage กันนะคะ อ๋อ คือเหมือนตอนแรกน้องมี member เจ็ดคนหรือปะแต่คือ come comeback เนี้ยเหมือนจะมีแค่หกคน เพราะว่ามีน้องคนหนึ่งไม่ได้ขึ้นโปรโมทเนื่องจากอะไรสักอย่าง something แต่คือคือตามแนวอ่ะมันมีแค่หกคนแต่ว่าไอเพลงแรกที่เราทำ react อะคือมันมีเจ็ดคนไงเออ มา เริ่ม ก็คือสวยมาก พูดก็พูดเถอะ สวยมากจริงๆ
A heart drawn like a magnet. Repeated hopes. And then emptiness.
There's no time to hesitate.
อย่ากัดปากลูก
Do you wanna take it? Just give me a sign.
ทำ intro ดีวะเออ
Starlight 아래 나란히 앉아서 두근두근 얘기할 때 Moonlight 위에서 너와 춤을 추듯 You and I are up in the sky. You make it feel like spring break, earthquake 나름 들어
Spring break earthquake 나를 볼수 없는 축제 같은
수 없 는 축제 같아 너 아이스크림보다 더 달콤해 And you make me down down.
Down down
정말 모르겠어 널 말야 더 망설이지 마 자석처럼 끌리잖아 You wanna take it. Gotta keep, gotta keep the pace. Oh, you better stop wasting time. Can you just give me a sign? 오직 날 향한 green light.
เลิศ
하지 않아도 알잖아 I'll be yours and you will be mine. 찌릿 마치 번개 눈이 마주칠 때 너의 했던 switch on me 내 맘속에 퍼지는
ยายนี่เลิศมากโคโค่อะคือแบบเลิศมากจริงๆคือแบบ attitude ได้มากญี่ปุ่นแบบเป็นอะไรกับกูเนี่ยคือแบบหลายคนละคือแบบมันโดนเส้นเกินไม่ใช่ main แต่คือต้องมองตลอดแบบญี่ปุ่นของแรงจริงๆ
Take it. Gotta keep, gotta keep the pace. Oh, you better stop wasting time. Can you just give me a sign? 오직 날 향한 green light. 굳이 말하지 않아도 알잖아 I'll be yours and you will be mine. 두려워
สรุปคือน้องที่ชื่อสลางเป็น main rap หรือ main ร้องใครก็ได้ช่วยไขข้อสงสัยนี่หน่อยคือแบบเพลงเพลงแรกเหมือนจะได้ท่อนแรปแต่ว่าคือเพลงเนี้ยคือ vocal ดีมากจริงๆเออไปไป
거짓말하지 않아도 알잖아 I'll be yours and you will be mine.
เลิศ สวย เนี่ยคือแบบ คือญี่ปุ่นแรงมากจริงๆ เอ็นดี้หกคนเลยปะเนี่ย ฉันว่าใช่ค่ะ สวยสวยที่สุดลูก คือกูแบบกูจะบ้าจริงๆ คือแบบ คือมันดีมากอย่างที่บอกไปคือ ถ้าถามมาดียังไง คือให้รีคลิปกลับไปดูใหม่ คือพูดไปหมดแล้วว่ามันดียังไง คือแบบ เพราะฉะนั้นคือ <laughs> ใครก็ได้ซื้อหน่อย ใครก็ได้ซื้อหน่อย คือแบบ คือมันดีมาก ตอนนี้คือเหลือแค่การโปรโมทเท่านั้นอะ จริงๆ แบบ ควรค่าแก่การแมสมากเพลงนี้ ทุกคนไปฟังกันเยอะๆ IZNA SIGN คือแบบ อยากให้ลองเปิดใจฟังจริงๆ คือเพลงดีมาก คือแบบ ไม่รู้ว่าจะได้เพลงแนวนี้อีกไหม แต่คืออยากให้ทำอีก แบบขอขอร้องอ้อนวอนแบบอยากดูอยากดู คือฉันว่านี่แหละ way ของ way ของพวกชีอ่ะ เออ แบบทำเถอะทำหน่อย อ่ะ มาก็ประมาณนี้นะคะ ฝากน้องๆ IZNA ด้วยเนาะทั้งเพลงนี้แล้วก็เพลงเดบิวต์เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย